สวัสดีครับ วันนี้บริษัทสยามดนตรี Yamaha จำกัด จะมาทำการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของ Stage Pass 400i และ Stage Pass 600i Portable PA System Yamaha Stage Pass 400i และ Stage Pass 600i เป็นระบบเครื่องเสียงระดับมืออาชีพที่ออกแบบมาให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายไปได้ในทุกๆที่ อุปกรณ์ที่มีมากับชุด Stage Pass 400i และ Stage Pass 600i ได้แก่ ลำโพง 2 ตัว Power Mixer สายไฟสำหรับมิกเซอร์ สายต่อลำโพง 2 เส้น คู่มือการเชื่อมต่อระบบซึ่งจะอยู่ในด้านหลังของลำโพง ในส่วนของระบบบล็อก เพื่อติดตั้งลำโพงเข้ากับขาตั้งของ Stage Pass รุ่นใหม่นี้ ได้ถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการติดตั้งมากขึ้น Stage Pass 400i มาพร้อมกับลำโพง 8 นิ้ว ในส่วนของการใช้งานของ Power Mixer มีส่วนต่างๆ ดังนี้ ช่องต่อไมค์แบบ XLR 2 ช่อง ช่องต่อสายสัญญาณแบบ Combo Jack 2 ช่อง สวิตช์เลือกไมค์หรือไลน์พิเศษในช่องที่ 4 โดยจะมีปุ่ม High Z เหมาะสำหรับการรับสัญญาณจากกีตาร์โดยตรง Equalizer แบบ 2 แบนด์ ลูกบิดสีฟ้า ใช้สำหรับการควบคุมปริมาณเอฟเฟกต์ ลูกบิดสีขาวสำหรับการเพิ่มลดเสียง ช่องต่อสัญญาณแบบสเตอริโอพร้อม EQ แบบ 2 แบนด์จำนวน 2 ชุด ปุ่มกดเลือกให้ส่งสัญญาณออกไปเป็นแบบโมโนหรือสเตอริโอ ลูกบิดสีขาวสำหรับการเพิ่มลดเสียง ช่องต่อสายสัญญาณส่งออกไปยังมอนิเตอร์ ช่องต่อซับวูฟเฟอร์ ช่องต่อการควบคุมโดย footswitch ปุ่ม Phantom Power สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องการไฟเลี้ยงที่ 48 โวลต์ โดยจะส่งไปที่ช่องรับสัญญาณที่ 1 และ 2 ลูกบิดหมุนปรับระดับเสียงที่ส่งออกไปยังมอนิเตอร์ ปุ่มกดเปิดปิดการใช้เอฟเฟกต์ ลูกบิดสำหรับเลือกการใช้งานและควบคุมปริมาณเอฟเฟกต์ ปุ่มฟังก์ชันพิเศษที่มีเฉพาะในสินค้าของ Yamaha คือปุ่ม Feedback Suppressor ช่วยลดอาการ Feedback จากการใช้ไมค์ได้เป็นอย่างดี ลูกบิดฟังก์ชัน EQ แบบพิเศษที่สามารถให้ผู้ใช้งานสามารถปรับโทนเสียงให้เหมาะกับสถานที่ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและสะดวกรวดเร็ว ลูกบิดสำหรับควบคุมระดับเสียงหลัก หรือที่เรียกกันว่า Master Output ช่องต่อสัญญาณเสียงหลักส่งไปยังลำโพง และสุดท้าย ช่องต่อสำหรับการเล่นเพลงจากอุปกรณ์ iOS โดยสามารถควบคุมสัญญาณ ปรับแต่งเสียงสัญญาณได้ที่ Channel 78 ส่วน Stage Pass 600i มาพร้อมกับลำโพงขนาด 10 นิ้ว มีส่วนประกอบต่างๆ คล้ายกับ Stage Pass 400i แตกต่างกันที่ Stage Pass 600i จะมี EQ 3 แบนด์และมีจำนวนช่องสัญญาณสเตอริโอมากกว่าคือ 3 Channel สำหรับการใช้งานเบื้องต้นของ Part 400i และ Stage Part 600i ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ หากสนใจในสินค้าหรือมีข้อสงสัยใด ๆ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทสยามดนตรี Yamaha จำกัด หรือที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ขอบคุณครับ